พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชภารกิจชายชาติทหารที่แสดงถึงความรักความหวงแหนแผ่นดินอันเป็นสมบัติของชาติเพื่อให้เกิดความสงบสุขแก่ราษฎรอย่างแท้จริงดังพระราชดำรัสที่พระราชทานไว้ณวันที่ 3 กรกฎาคม 2529 ทหารก็มีความสำคัญต่อประเทศชาติก็ได้รับการฝึกอบรมมาให้เป็นทหารก็พยายามทำในสิ่งที่ได้รับการอบรมมาให้ดี นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเยาว์ทรงตั้งมั่นที่จะเข้ารับการศึกษาในด้านการทหารมาโดยตลอด ภายหลังจากที่ทรงสำเร็จการศึกษาทางการทหารจากเครือรัฐออสเตรเลียแล้วทรงเข้ารับราชการเป็นนายทหารประจำกรมข่าวทหารบก เหนือสิ่งอื่นใดในการรับพระราชภารกิจครั้งนั้นมีความหมายต่อกองทัพไทยเป็นอย่างยิ่งในฐานะที่ทรงเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจของเหล่าทหารหาญที่กำลังรับใช้ชาติในยามที่บ้านเมืองมีภัย ย้อนกลับไปในปี 2511 ถึง 2525 มีหลายพื้นที่ในประเทศไทยเป็นพื้นที่ที่ถูกกลุ่มผู้มีความเห็นต่างทางการเมืองกับรัฐบาลแทรกซึมอยู่โดยมีเป้าหมายเพื่อใช้ชนบทล้อมเมืองและยึดเมืองโดยใช้กำลังอาวุธเข้าต่อสู้กับรัฐบาลมาโดยตลอด ในเวลานั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ทรงปฏิบัติหน้าที่นายทหารของกองทัพบก เสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชภารกิจทางการทหารเพื่อรักษาความสงบให้เกิดกับราชอาณาจักรไทยในหลายพื้นที่ ดังเช่นที่สมรภูมิรบครั้งสำคัญณบ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ
ในครั้งนั้นทรงร่วมลาดตระเวนและวางแผนทางยุทธวิธีเกี่ยวกับการวางกำลังและการระวังป้องกันฐานปฏิบัติการและทรงประทับแรมณฐานปฏิบัติการเพื่อทรงศึกษาปัญหาและสภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริงของผู้ปฏิบัติราชการสนามในเขตพื้นที่อันตรายด้วยพระองค์เอง
พ้องภัย ด้วยใจ
ด้วยพระปรีชาสามารถและพระประสบการณ์ทรงนำกำลังพลและเจ้าหน้าที่รักษาความสงบดำเนินยุทธวิธีโต้ตอบจนในที่สุดกลุ่มผู้มีความเห็นต่างทางการเมืองกับรัฐบาลต้องล่นถอยไปในที่สุด
จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา
ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมตำรวจตระเวนชายแดนและทหารผู้บาดเจ็บจากการปราบปรามความไม่สงบณโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมตำรวจทหารตามฐานปฏิบัติการต่างๆในอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีทรงใช้พระบรมราโชบายทางยุทธวิธีนำทหารและตำรวจตระเวนชายแดนตอบโต้กับกลุ่มผู้มีความเห็นต่างทางการเมืองกับรัฐบาลจนล่าถอยไป แม้วันนี้ประเทศไทยจะไม่มีสมรภูมิรบที่รุนแรงเช่นในอดีตแล้วก็ตามแต่พระราชกรณียกิจทางการทหารกลางสมรภูมิรบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น จะยังคงเป็นมิ่งขวัญเป็นความภาคภูมิใจที่ประจักษ์ชัดอยู่ในประวัติศาสตร์ของกองทัพไทย ซึ่งประสบกนิกรชาวไทยต่างอยู่อาศัยอย่างร่มเย็นเป็นสุข ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้เรื่อยมาจวบจนถึงปัจจุบัน